ปัญหาโลกร้อนกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลกระทบแผ่เป็นวงกว้าง ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกผู้คน ทุกแวดวงสาขาอาชีพ ทุกสรรพสิ่งล้วนได้รับผลกระทบ เมื่อโลกเดือด ความเดือดร้อนก็แผ่ขยายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า
ร้อนร้อนมากเลย ปีนี้ร้อนมาก
ยิ่งร้อน ร้อนกว่าทุกปีร้อน
ร้อนสุดๆค่ะ double บวกกับว่าร้อนเลย
ปีนี้แหละที่ร้อนร้อนจริงๆแต่ปีนี้ปีก่อนไม่ค่อยร้อนแบบนี้ทีนะ
ร้อนกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาประมาณเกือบเกือบเท่าตัวนะ
ปีนี้ร้อนมากมากกว่าเยอะเลย
ปีนี้ร้อนกว่า
ร้อนร้อนอยู่ไม่ได้เลยครับ
ปีนี้ร้อนมาก
ร้อนมากเลยครับตอนนี้ร้อนมากๆ
ปีนี้เดือนนี้ไม่ตกแล้วก็ร้อนร้อนมากร้อนกว่าปีที่ก่อนสัมผัสมานะ
คนมลพิษมันเยอะผลิตทุกอย่างมันชะงักไปหมดเลย ขาดน้ำก็คือมันชะงักไปหมดเลยทุกอย่าง
ตั้งแต่ปลูกนี่สิบปีแล้วปลูกส้มโอนี่ปีนี้หนักสุด
ก็คือส้มโอมันยืนต้นตาย
ร้อนกว่าทุกปีนะ ขนาดไอ้ตอนที่เรานอนอ่ะ พัดลมเปิดสองอันแล้วมันยังเอาไม่อยู่
การใช้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปหมดอ่ะหนึ่งกลางคืนที่เราได้นอนสบายนะตอนนี้คือแบบร้อนมากจากจากว่าเออร้อนกลางวันและกลางคืนอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้กลางคืนและกลางวันเหมือนกันเลย
ก็โลกร้อนช่วงนี้มันร้อนคนก็ไม่ค่อยมีมามาซื้อเท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ก็ผลกระทบจากการท่องเที่ยวก็คือทำให้นักท่องเที่ยวมาแล้วไม่ลงเรือ ทำพอไม่ลงเรือก็เลยก็ทำให้เราขาดรายได้
กระทบหมดเลยทุกอย่างเลยทุกอย่างระบบน้ำระบบอะไรก็ต้อง ลงทุนใหม่หมดเลยแต่รายได้ต่ำลง
ฝนน้อยน้อยมากๆถ้าตกถึงขนาดวิกฤตโดยที่ไม่มีน้ำเลยคาดว่าต้นทุเรียนก็ต้องตาย
ถ้าในหมู่บ้านเรานะคะคือน้ำประปาไงคะ น้ำเหมือนถ้าช่วงนี้ถ้าเปิดน้ำเหมือนน้ำต้มต้มร้อนๆออกมาจากท่อเลยค่ะผลกระทบที่ว่าเราเห็นและสัมผัสนะคะแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ที่เห็นภาพรวมก็คือเป็นโรคลมแดดอยู่ดีๆก็ล้มไปเสียชีวิตไปโดยกระทันหันอะไรแบบนี้ค่ะ
ป้าขายข้าวเหนียวมะม่วงนะปีนี้ร้อนที่สุดเลยไม่เคยร้อนอย่างนี้เลยมีผลทางสุขภาพ วุบวับวุบวับ
ทรัพยากรก็น้อยลง ปัจจุบันนี้กุ้งเคยแบบพออากาศร้อนขึ้นมาทำให้พวกกุ้งอ่ะมันจะอยู่ใต้ใต้โคลนทำให้บางทีหากุ้งอะไรไม่ได้ ได้น้อยลง
ทั่วไปต้องตระหนักตั้งแต่บ้านตัวเองแล้ว จะต้องลดละเลิกอะไรใช้พลาสติกลดยังไงเอามา reuse ยังไงเอามาใช้ซ้ำยังไงเราต้องคิดเลยต้องช่วยกันเลยอย่ามักง่ายอ่ะประเภทแบบกินแล้วก็ทิ้งเอาพลาสติกมาเต็มเลยแล้วตัวพลาสติกคือตัวตัวที่จะต้องเอาไปเผาแล้วเกิดคาร์บอนทำลายชั้นบรรยากาศแล้วเราก็ร้อนกันมากกันทุกวันนี้เลยมันสะสมความร้อนใช่ไหม
ต้องช่วยกันอย่างเช่นก็ปลูกป่าอะไรเงี้ยแถวบ้านก็ปลูกต้นไม้สักต้นสองต้นก็ช่วยได้
ทำง่ายๆก็คือปลูกต้นไม้เยอะๆ อย่างน้อยพื้นที่พื้นที่เราเนี่ย โลกอาจจะร้อนแต่พื้นที่เราอย่างน้อยก็ได้ได้ได้ความเย็นจากต้นไม้ก็โอเค
ต้องพยายามปลูกต้นไม้ให้มากกว่าเดิมอ่ะ มันก็ดีที่สุดละ อย่างน้อยๆมันก็มีร่ม ร่มจากกิ่งไม้ไงใช่มันก็สามารถบังแดดได้
คือถ้าเราทำคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้
ทุกคนครับ ใช่เพราะว่าคนอยู่บนโลกต้องช่วยกัน
ไปตลาดก็ถือถุงผ้าไปนะช่วยๆกันโฟมอะไรแบบนี้เราก็ ช่วยลดหน่อย
ใช้น้ำมันไบโอดีเซลใช้รถยนต์ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารถ อี วี เป็นพลังงานทางเลือกอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ช่วยการลดพลังงานเชื้อเพลิงเช่นใช้เตาหุงต้มอย่างมีประสิทธิภาพสูงในครัวเรือน
เพิ่มการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นหลอด แอล อี ดี ครับ
เวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างน้อยต้องเบอร์ห้าค่ะเน้นประหยัดพลังงานอันนี้ก็น่าจะช่วยลดโลกร้อนได้ค่ะ
ไม่เผาขยะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้นะครับ
นำขยะอินทรีย์มาหมักทำปุ๋ยช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดแบบฝังกลบก่อให้เกิดก๊าซมีเทนเป็นสาเหตุของการเกิดสภาวะโลกร้อนค่ะ
สร้างจิตสำนึกสร้าง ความรักสิ่งแวดล้อมมันต้องอยู่ในใจของทุกคน ถ้าถ้าไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นจิตสำนึกของแต่ละคนว่าเราต้องตระหนักว่าเป็นหน้าที่ของเรานะที่ต้องช่วยช่วยดูแลโลกเพราะมันเป็นที่อยู่ของเราอะ ความรักสิ่งแวดล้อมมันต้องอยู่ในใจของทุกคน เป็นหน้าที่ของเรานะที่ต้องช่วยดูแลโลกเพราะมันเป็นที่อยู่ของเราอะ